คณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานี ร่วมกับวัดพระธรรมกาย มอบถุงยังชีพ สองร้อย ชุด ช่วยเหลือผู้ประสบภัยโควิด สิบเก้า อำเภอหนองเสือ เมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมา คณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานี นำโดยพระเดชพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์ เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี เจ้าอาวาสวัดเขียนเขต พระครูสุจิตรัตนากร เจ้าอำเภอคณะหนองเสือ พระครูวิจิตรรัตนาธาน เลขานุการเจ้าคณะอำเภอหนองเสือ พร้อมด้วย พระมหานพพร ปุญฺญชโย เปรียญธรรม เก้า ประโยค รองผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย และเครือข่ายคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลก ได้มอบถุงยังชีพจำนวน สองร้อย ชุด ช่วยเหลือผู้ประสบภัยโควิด สิบเก้า ในพื้นที่อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี เป็นสาธารณสงเคราะห์ โดยมีนายสมชาย ตรีนาวงศ์ นายอำเภอหนองเสือ และนายสมคิดเจริญพันธ์ สาธารณสุขอำเภอหนองเสือ เป็นผู้รับมอบ ณ วัดพวงแก้ว ตำบลบึงบอน หนองเสือ จังหวัดปทุมธานี ทั้งนี้บริษัทเนเจอร์กิฟต์จำกัด ได้สมทบมอบผลิตภัณฑ์เบอร์น่า หนึ่งพัน ซี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ รสมะนาว และบริษัท เอ็น ซี เอส โกเบรด จำกัด สมทบมอบขนมปังเนยสด เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติการส่วนหน้า ณ ศูนย์ดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า Community Isolation ชุมชนตำบลบึงบอนอีกด้วย ด้านพระมหานพพร ปุญฺญชโยกล่าวว่า วัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกาย ได้จัดทำเตียงรองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ส่งมอบแก่โรงพยาบาลสนาม สิบ แห่ง รวม หกร้อยยี่สิบแปด ชุด อาหารปรุงสุกใหม่ทุกวัน สองพันเจ็ด สองหมื่นเจ็ดพัน กว่ากล่อง ถวายสังฆทาน หก ห้าหมื่นหกพัน รูป และมอบถุงยังชีพเวชภัณฑ์กว่า สองจุดห้า แสนรายการ เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยโควิด สิบเก้า รวมมูลค่าความช่วยเหลือ สามสิบสองจุดสาม ล้านบาทแล้วค่ะ สำหรับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ช่วงนี้นะคะ ก็ถือว่ายังไว้วางใจไม่ได้นะคะ ทุกท่านก็ต้องระมัดระวังและก็ไม่ประมาทค่ะ ก็อยากให้คุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ป้องกันตนเองนะคะ ทั้งสวมแมส ฉีดแอลกอฮอล์ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะคะ